เคล็ดลับกระตุ้นให้ตัวเองเป็นคนลงมือทำอยู่ตลอดทำแบบนี้ครับ นั่นก็คือการเป็นกองเชียร์ให้กับตัวเองครับ อย่างโอป้าเองเหมือนกันครับ ก็ใช้เทคนิคนี้มาตลอดนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันนี้ การเป็นกองเชียร์ตัวเองหมายความว่ายกตัวอย่าง สมมติบางวันเนี่ยเราเกิดแบบเหนื่อยท้อ เฮ้ย ท้อจังเลย เฮ้ยไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ ทำได้ ทำได้ หรือบางทีเราคิดว่าบางอย่างมันเป็นไปไม่ได้ เราก็คอย cheer up ตัวเอง คือเหมือนกับว่าเรามีอีกคนหนึ่งที่คอยตบเราให้อยู่ในร่องในรอยอ่ะ โอเคไหมเหมือนกับเราแบบมีเพื่อนคนหนึ่งที่คอยอยู่กับเรา แล้วแบบคอยบอกเราว่าเฮ้ยเราทำได้ เราทำได้ เฮ้ยวันนี้ฉันกลัวจะเรียนทำไม่ได้ แต่แกทำได้ แกทำได้ คุณจะต้องคอยเชียร์ตัวเอง เพราะนี่มันคือการให้กำลังใจตัวเองครับ การให้กำลังใจตัวเอง อันนี้คือใช้ภาษาง่ายๆที่กับบอกกับพี่ๆในวันนี้คือแบบการให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ในการที่คุณเนี่ยจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จหรือการเงินที่มากขึ้น โอป้าเองเนี่ยเมื่อก่อนรู้สึกเลยว่าเฮ้ยแบบไม่มีใคร คือแบบทะเลาะกับที่บ้านนะครับ ก็ทะเลาะกับแฟนคือแบบไม่รู้จะปรึกษาใคร มันก็ต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนครับ จึงจะผ่านจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตมาได้ เพราะคนที่อยู่กับคุณก็คือตัวคุณนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าคุณสามารถที่จะฝึกในการเป็นกองเชียร์ให้ตัวเองได้ ด้วยอาจจะเป็นคำพูดซ้ำๆเฮ้ยแกทำได้แกทำได้ หรือเวลาที่คุณลังเลสงสัย เอ๊ะเอาไงดี เอาไงดี ทำไม่ทำ ทำเลย ทำทันที หรือบางทีคุณบอก อุ้ย เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันค่อยทำอะไรบางอย่างเนี่ยทำงานอ่ะสมมติ เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันค่อยเคลียร์งาน เดี๋ยววันนี้ขอนอนก่อนมันดึกแล้ว ไม่ได้ต้องทำทันที อันนี้เป็นต้น คุณก็ต้องหาคำพูดสั้นๆ เป็นประโยคสั้นๆนะครับ ที่เอาไว้แบบ push up ตัวเอง อย่างโอป้านะครับ ก็จะมีประโยคนึงตอนที่โอป้าเคยแบบเครียดและจิตตกเรื่องการเงินเมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ทำงานประจำโอป้าก็นั่งฟุบหน้าลงไปแล้วก็แบบร้องไห้ แล้วก็แบบรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆนะครับ ถึงเข้าใจว่าเฮ้ยเวลาที่พี่มีปัญหาการเงินมันรู้สึกยังไง แต่มีคนคนหนึ่งครับที่คอยบอกโอป้า ซึ่งเป็นตัวโอป้าเองนี่แหละ เป็นคนข้างในตัวเราหรือ inner voice เขาบอกว่าโอป้าลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา แกทำได้ แกผ่านไปได้ เชื่อสิว่าแกทำได้ แกผ่านไปได้ แล้วค่อยๆลุกขึ้นมาใหม่ครับ เราตั้งสติ เราก็แบบเฮ้ยฟังคลิปที่เป็นบวก หรือฟังวิธีการ หรือเรียนรู้มากขึ้น แล้วก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองจากวันนั้นครับ จากวันนั้นเป็นต้นมาใช้เทคนิคนี้ตลอดเลย และอยากจะแชร์ให้กับพี่ๆครับ ว่าคุณต้องเป็นกองเชียร์ให้กับตัวเอง อย่าหวังความชื่นชมและคำแนะนำจากคนอื่น จงเป็นตัวของตัวเอง และจงฟังเสียงตัวเองให้มากที่สุด กองเชียร์ที่ดีที่สุดก็คือตัวเราครับ และไอ้คนนี้แหละครับที่จะเป็นคนที่เราเนี่ย หนีการผัดวันประกันพรุ่ง หนีการไม่ลงมือทำ หรือหนีการทรยศตัวเอง คนคนนี้แหละครับที่จะพาคุณไปสู่ความร่ำรวยมากที่สุด จงเอาใจเขาไว้ให้เยอะครับ นั่นก็คือตัวเราเอง ศรัทธาตัวเอง รักตัวเอง แล้วคุณจะค้นพบคำตอบของชีวิตนะครับ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ชอบใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวโอป้าทำคลิปดีๆให้กับคุณอีกครับ โอป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ